สวัสดีครับ ก็หลังจากที่มีทำการอัปเดตเพิ่มระดับ MR เข้ามานะครับ ตอนนี้ทีมผมก็มีพลังถึง 1 ล้านแล้วนะครับ โอ้โห my god ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ 1 ล้านเนี่ย แต่ถามว่าพอไหม ก็ไม่พอนะ ถ้าเทียบกับใน Arena Real Time ก็จริงๆก็มีคนที่มีพลังเยอะกว่าผมนะครับ แต่ว่ามันหาไม่เจอ ก็เดี๋ยวมาให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าตัวละครที่ทำให้มีพลังถึง 1 ล้านเนี่ย มีตัวอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็จะมี 5 ตัวนะครับ ที่เป็นระดับ MR นะครับ ตัวแรกก็จะเป็น คาเนกิอีเวนต์นะครับ พลังอยู่ที่ 199,000 นะครับ เรียกได้ว่าอีกพันเดียวก็จะถึง 200,000 กันเลยทีเดียวนะ ตัวต่อมาก็จะเป็นฮินามินะครับ อยู่ที่ 190,000 ต่อมาจะเป็นนิชิกินะครับ 190,000 เช่นกันนะ แล้วก็จะเป็นฮินามิร่างใส่ชุดฮานากาตะนะครับผม อยู่ที่ 187,000 ต่อมาก็จะเป็นโทกะนะครับ 6 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยู่ที่ 182,000 นะครับ ก็น้อยที่สุดในบรรดา 4 ตัว ที่น่าแปลกก็คือโทกะเนี่ย 6 ดาวนะครับ แต่ว่าพลังน้อยกว่าฮินามินะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ชาร์จพลังแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเรามาดูที่ตรงนี้นะ โทกะโดนลดลงมาเหลือแค่ S แล้วนะครับ โห ลดกันเวอร์จัด อันดับพลังลบอยู่ที่ 28 นะ ถ้าเทียบกับฮินามินะ ฮินามิอยู่ที่ 11 นะครับ ก็ห่างกัน 17 ลำดับก็พลังต่างกันเยอะเอาเรื่องนะครับ คานิกิ 9 นิชิกิ 5 นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งตัวของผมอยู่ไหนนะ ฮินามิ 20 อันนี้ก็ไกลอยู่นะ ก็คิดว่ามีแผนทำขึ้น 6 ดาวอยู่นะ แต่ไม่รู้จะทำดีไหมนะครับ เพราะว่ามันก็แบบเยอะแล้วอะ และอีกอย่างอัพดาวที่ 6 เนี่ย พลังก็ไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ส่งผลขนาดนั้น โอเค เราจะไปต่อสู้โชว์กันหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ผมจะให้ดูนะว่าผมสู้คนนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเขายังใจดีไม่สู้ผม มา นิชิกิผมก็ 6 ดาวแล้วด้วยครับ ลืมพูดไปเลย ก็มาดูกันนะครับว่าทำไมผมยังเป็นที่ 1 ได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมสู้เขาไม่ได้นะครับ
じゃあな。
<laughs> จ้านะ ก็หลักการเล่นนิชิกินะครับ ก็ turn แรกๆยังไม่แรงนะ ต้องรอ turn หลังๆก่อน เดี๋ยวก็แรงขึ้นมาเองนะครับ มันต้องเก็บ stack เลือดร้อนอะไรของมันก่อนนะครับ ดังนั้น turn แรกจะค่อนข้างเบานะ คือผมบอกเลยนะ ต้นอาโอกิริเนี่ย ที่มันสามารถทนมือทนตีนได้นี่ต้องขอบคุณตัวละครทาราระเป็นหลักเลยนะ แม่งทำให้ทีมอึดฮิวแรง แล้วก็คาเนกิอีกตัวนะที่ฮิวให้เนี่ย ที่เหลือแม่งก็กองกลองแกงแกงนะ ผมมันยังชนะอยู่นะครับ แต่บางทีผมก็แพ้เขานะ เพื่อนๆผมยังแพ้เขาได้อยู่เลย ทาระแม่งโซ่หลุดนะครับ อันนี้น่าจะชนะ โอเค บางทีผมก็แพ้พลัง 900,000 ด้วยนะครับ ขนาดพลังผมล้านหนึ่งอะ <laughs> เรียกได้ว่าพลังไม่ใช่ทุกสิ่งนะครับ แต่พลังจะเป็นทุกสิ่งถ้าเพื่อนไปเล่นต้นอาโอกิรินะ โอเค เรามาทรมานตัวเองกันใน Arena Real Time นะครับ เพราะว่าใน Arena Real Time นั้น ต่อให้เราพลัง1 ล้าน <laughs> เราก็ยังไม่ใช่ที่หนึ่งในนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าโคตรพ่อโคตรแม่สิ่งมีชีวิตมันมารวมตัวอะไรกันในนี้นะครับ แบบแม่งมารวมตัวกันจริงอะ อันนี้เป็นบอทนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมแพ้ทิ้งเอาไว้เนาะ
じゃあな。じゃあな。
ดูดิ คือมันยืนได้เพราะทาราระจริงเลย passive ทาราแม่งเพิ่มการป้องกันแล้วก็ยังจะมีทำให้ติดเหลือหนึ่งอีกอะแม่งแบบน่ารำคาญคูณสองคูณสาม
行くぞ。行くぞ。
ฮิวเลือดตอนจบ turn
行くぞ。
combo กับคาเนกิที่ฮิวเลือดได้อีก คือแบบแม่งไม่ตายห่าไปสักทีครับ โทกะกระต่ายก็6 ดาวก็ถือว่าแรงไหมแรงอยู่นะครับ
じゃあな。
damage หลักเลยอะตอนเนี้ย โทกะกับคิริชิมะ เออจะเรียกคิริชิมะอย่างเดียว นิชิกินะครับ ก็เป็นตัวละครที่ทำ damage หลักๆ ส่วนคาเนกิก็ทำได้อยู่นะครับ แต่คือมันไม่ combo อ่ะอันนี้ผมก็ดีหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมก็กำลังคิดอยู่ว่าโทกะกระต่ายมันจะไม่มีตัว combo ด้วย เพราะว่าโทกะกระต่ายเนี่ย จะใช้ให้คุ้มก็คือต้องเป็นตัวตีหมู่นะครับ
じゃあな。
มันจะได้แบบใช้เอฟเฟกต์คุ้มๆอะเอฟเฟกต์ลด damage ศัตรูครับ ก็เลยดีมากพอมีนิชิกิเข้ามานะ แต่ข้อเสียคือตอนนี้ทีมผมมันมีสายสีฟ้าเยอะมากนะ สาย speed มี3ตัวเลยก็น่าจะเยอะ มาครับ คนคนแรกที่เราจะสู้ด้วย เป็นยังไงอะ1,100,000คือผมละท้อแท้ว่ะเนี่ยผมให้ดูนะครับ ถ้าเราโดนเปิดก่อนเนี่ยไม่มีภาพเลยนะ ถามว่าทำไมโดนเปิดก่อนถึงไม่มีภาพนะครับ คือพอเรายังไม่ทัน buff ตัวเองอะดูดิ บนหัวเรายังไม่มีอะไรนะ เราโดนเขาเปิดแล้ว เราก็ร่วงแล้วดิ <laughs> เราร่วงง่ายขนาดนั้นเลยครับผม และยิ่งโดนเนี่ย ไอ้วงดำๆของ RC Cell เนี่ยไม่โคตรน่ารำคาญเลยนะครับ ปิดกั้นจัด อันนี้ก็แพ้แล้วเนาะ
行くぞ。
ไม่ต้องรอนะครับ คือถ้าเราไม่ได้เปิดก่อนอะเรายืนไม่ไหวแล้วครับ เราต้องเปิดก่อนถึงจะยืนไหว คือแบบผมงงมากว่า ไอ้โหมด arena เนี่ย มันแกล้งกันหรือเปล่าอะพอเราพลังเยอะขึ้น ในนี้ก็จะเจอคนเยอะขึ้นไปนะครับ คือตอนผมพลัง800,000อะ มันก็จะให้ผมเจอ900,000พอผมพลัง1 ล้านก็ให้ผมเจอ1 ล้าน แต่เราคิดในอีกแง่หนึ่งก็คือ พลังเราเพิ่มขึ้น คนอื่นก็เพิ่มขึ้นตามเรา แต่แบบ โอ้โห
じゃあな。
มันก็มีคนอ่อนกว่าผมไหม
じゃあな。
ไม่ให้ผมมาเจอผมวะ
ゆっくり静か。
อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูอะไรเจ๋งๆนะครับ เดี๋ยวขอจบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เป็นแบบผมก็ไม่เข้าใจกับเกมนะครับ ว่าเขาไม่ชอบ CGG หรือเปล่านะครับ หรือว่าเขาแค่ช่วย CGG
じゃあな。
<laughs> เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เราขอเล่น arena ให้ถึง 5 ครั้งแล้วกันนะ ขอเจอคนที่พลังน้อยกว่า อยากจะโชว์แบบนิชิกิผมปาดปึ้มปึ้มปึ้มปั้ม มา ขอแบบไม่ถึง1 ล้านสักคนได้ไหม โอ้โห ผมไม่เข้าใจอ่ะ มันไม่มีแล้วเหรอคนที่พลังน้อยกว่าผมอ่ะ ไอ้พวกนี้พลังมันเยอะกว่าผมได้ยังไงวะ มันไปปั้นอะไรดีกว่าคำถามอะนะครับ เพราะผมไม่เข้าใจว่ะ ผมก็ปั้นแบบโอ้โหสุดของสายผมแล้วนะ มันก็ยังจะสุดไปได้อีกนะครับผม น่าจะเป็นที่ RC Cell ส่วนหนึ่งแล้วแหละ โอ้โห น่าเบื่อเลยนะ เราจะไม่เจอเลยนะครับ คนที่พลังน้อยกว่า มันเป็นไปไม่ได้เหรอวะ อาจจะเป็นเพราะวันแรกๆด้วยหรือเปล่านะครับ อันดับยังไม่คงตัว
じゃあな。
เบนมาโชว์พลัง1 ล้านนะครับ แต่ว่าอะไร แต่ว่าโดนเขาโชว์กลับพลังศัตรูแม่งแบบโอ้โห เหนือความคาดหมายทุกคน
じゃあな。
<laughs> ก็ไม่ได้โชว์จริงจังนะ เราเป็นที่หนึ่งใน arena ของเซิร์ฟเราก็จริงนะครับ แต่เราก็เป็นแค่ไก่สนามในโลกอันกว้างใหญ่ โอ้โห ชีวิตมันน่าเศร้าเหลือเกิน อันนี้น่าจะครบ5 ครั้งแล้วเนาะ หนุ่มพาไปดูอะไรแบบเจ๋งๆ ประมาณ 4-5 อย่างนะครับ อันดับแรกก็คือ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าสายฟรีเนี่ยไม่มีนี่ให้กดแล้วนะ ไอ้วงล้ออะ หรือเพื่อนๆรู้ไหมว่ามันเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนนะครับ วงล้อที่ดูโฆษณา คือตรงนั้นเป็นจุดฟาร์มของที่ดีมากๆสำหรับสายฟรีนะ เกมก็ออกไปแล้วนะครับ หรือแบบมันเอามาซ่อนไว้ที่ไหนหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมไม่เห็นเลยนะครับ โอเค ต่อมาก็คือ ตัวละครตัวต่อไปที่จะเข้าก็จะเป็น อ้าว ตัวละครตัวต่อไปที่จะเข้าก็จะเป็น ตัวอะไรนะครับ ขอดูชื่อก่อน แมงป่องนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเล่นมาตั้งนาน เอ้ย ไม่ใช่เล่นมาตั้งนาน ดูอนิเมะมาตั้งนาน มีใครชื่อแมงป่องเลยเหรอ อาจจะเป็น code name ลับนะครับ ผมก็ไม่รู้ดิ นะครับ ก็เป็นตัวละครใหม่อะ แมงป่อง <laughs> นั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ แต่เป็นที่รู้คือเป็นแมงป่องนะ จริงๆก็อยากรู้ก็มาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวละคร โอเค อาจจะยังไม่มีแมงป่องนะครับ โอเค ก็มาพูดเลยแล้วกัน ก็เห็นไหมครับ ตัวละคร2ตัว เป็น CG ทั้งคู่นะ ถามว่าผมเอามาจากไหน <laughs> คือเกมมันก็ใจดีเกินนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดมาที่คริสตัลเนี่ย เลือกคริสตัลเลือกเองนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ เพื่อนจะเห็นว่ามีให้เลือกแล้วนะครับสำหรับตัว2ตัวนี้นะ ก็ผมแนะนำว่าถ้าเล่น CG เนี่ย ไอตัวแดงๆตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งมากเลยนะ ก็แนะนำให้เก็บนะครับ ถ้าเล่น CG ก็จัดมาเยอะๆเลยนะ ถ้าเล่นอ่ะ แต่ผมยังไง ผมยังไม่เล่น เอามาเปิดตัวเปล่าเฉยๆนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งถามว่าดีไหมก็ดีนะ แต่ไม่ได้เฟี้ยวเท่าตัวนี้ ตัวนี้ดีกว่าเยอะเลยนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่2นะครับ อย่างที่3ก็ เอ้ย อย่างที่3นี่หว่า อย่างแรกคือ ตรงกงล้อโฆษณาหายไปแล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครรู้ว่ามันเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนก็มาบอกได้นะ เพราะว่าคือฟาร์มตรงนั้นนะได้ของเยอะมากนะครับ วันหนึ่งเฉลี่ยคิดได้ประมาณ 400 เพชรนะครับ จากไอ้ตรงวงล้อเฉลี่ยออกมานะ 400-500 เพชรเลยนะครับ แล้วแบบเอาออกไปเฉยนะ โอ้โห สายฟรีทำไง ต่อมาก็คือตัวละครตัวต่อไปใช่ไหม เป็นไอ้แมงป่องที่ผมพาไปดู ตรงปฏิทินนะครับ เนี่ยแมงป่องในวันที่เสาร์นะครับ อันที่3ก็คือตัวละคร CGG เขาเอามาใส่ในนี้ให้เลือกนะครับ ก็จะมี2ตัวก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะ ก็แนะนำก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเล่น CG ตัวนี้มาแน่นอนโกงนะครับ โอเค ต่อไปนะสิ่งมหัศจรรย์ สิ่งที่4นะครับ คืออะไรวะ เอ้า 1 2 3 เอ้ยผมลืม ตอนแรกมันมี5อย่างไม่ใช่หรอวะ ขอนึกแป๊บนะครับ อ้อ นี่นึกออกแล้วนะครับ คือถ้าเพื่อนๆกดมาตรงเนี้ย ตรงไหนวะ นี่นะครับ แพ็กกิจกรรม เห็นไหม ว่ามันมีอะไร มีตรงนี้นะครับ ระดมเลือกเอง ก็คือให้เราเลือกตัวละครเอง นับถอยหลัง4วัน ก็ถ้า4วัน มันก็จะเป็นวันเสาร์เหมือนกันนะ หมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าปฏิทินนะ ต้องกลับมาดูปฏิทิน ไอ้วันเนี้ยระดมจำกัดเวลาแมงป่องเนี่ย จะมีระดมเลือกเองเข้ามาด้วยนะครับ โอ้โห ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับว่ามันมีให้เลือกอะไรบ้าง แต่ที่ลุ้นๆแน่ๆคือ <laughs> เพชรผมจะพอไหมนะครับ อีก4วัน ผมไม่มีเพชรเลยนะ เศร้าเหลือเกิน เรียกได้ว่าซัดนิชิกิไปหมดแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่4 1 2 3 4 อ่ะ และอย่างที่5คืออะไรวะ เดี๋ยวขอนึกแป๊บนะครับ อะไรวะ ตอนแรกมีตั้ง5อย่าง เหลือ4อย่างแล้วเหรอ อะไรวะ อย่างที่ 5 คืออะไรนะครับ นึกไม่ออก
この店やってるイタリアン
อะไรที่ผมพลาดไปวะ
よろしく。
ขอมองก่อน เพื่อจะเจอ มองไปก่อน อะไรวะ อะไร โอเคนะครับ เอาเป็นว่ามีแค่ 4 อย่างแล้วกันนะครับ อย่างที่ 5 ที่นึกเมื่อกี้นี้ลืมไปแล้ว คืออะไรนะครับ ประมาณนี้นะ ถึงแบบของลับที่แบบหลายคนอาจจะไม่รู้
この店やってるイタリアン
โดยเฉพาะตรงเนี้ยผมว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้เลยนะ
よろしく。
ก็มาแลกกันได้นะครับ แนะนำให้แลกเลยนะ ถ้าเล่น CG เนี่ย ตัวเนี้ยลั่นจัดนะครับ แล้วก็แค่นั้นแหละ บ๊ายบาย